สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภ จะเป็นการวิเคราะห์ดวงชะตาครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2568 นะครับราศีพฤษภนะครับได้แก่ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึงวันที่ 13 มิถุนายนนะครับดวงราศีพฤษภเดือนกุมภาพันธ์ ผมบอกเลยว่าการงานก้าวหน้าการเงินมั่นคงนะครับพร้อมเคล็ดลับเสริมดวงแบบปังๆนะครับแต่ก่อนจะพบกับการเจาะลึกคำทำนายดวงนะครับท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆรับพลังงานดีๆรับสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอนนะครับโดยเฉพาะช่วงท้ายคลิปนะครับอดใจรอนิดเดียวไม่พลาดด้วยประการทั้งปวงแน่นอนนะครับ ภาพรวมของดวงชะตานะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยเป็นเดือนที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภในหลายๆด้านเลยนะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์แห่งความมั่นคงนะครับโดยเฉพาะด้านการงานและการเงินนะครับแต่ความรักและสุขภาพคุณต้องใส่ใจเรื่องนี้เป็นพิเศษมากกว่าเดิมนะครับเพราะเป็นเดือนที่คุณต้องใช้ความอดทนและความรอบคอบในทุกการตัดสินใจ ดวงด้านการงานนะครับ สำหรับคนที่ทำงานประจำงานของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับการยอมรับนะครับจากหัวหน้างานเนี่ยมากขึ้นได้การยอมรับจากเพื่อนร่วมงานนะครับอาจมีโอกาสได้รับโปรเจกต์สำคัญที่นำไปสู่ความก้าวหน้าในที่ทำงานนะครับส่วนท่านไหนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอาชีพฟรีแลนซ์นะครับเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นโครงการใหม่นะครับหรือจะเป็นการขยายกิจการนะครับลูกค้าเก่าเนี่ยของคุณเนี่ยจะกลับมาสร้างรายได้เพิ่มเติมให้คุณอีกเตรียมรับไว้ให้ดีนะครับแต่สิ่งที่ เราต้องระวังเนี่ยนะครับในเรื่องของดวงการงานเนี่ย ต้องระวังในเรื่องของการบริหารเวลานะครับแล้วก็การรับงานที่มากเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้คุณเกิดความเครียดแล้วก็ส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการทำงานได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีด้วยนะครับ ผมอยากให้คุณลอง balance นะครับ balance ให้ดีนะครับ ให้มองถึงประสิทธิภาพของงานที่จะออกมาด้วยนะครับส่วนดวงด้านการเงินนะครับรายรับในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับคุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากงานหลัก หรืองานเสริมนะครับอาจจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับจากการลงทุนหรือกิจกรรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายนะครับรายจ่ายเนี่ยนะครับก็ยังมีให้เห็นนะครับคุณต้องระวังการใช้จ่ายในสิ่งของที่ไม่จำเป็นโดยเฉพาะเรื่องของฟุ่มเฟือยนะครับหรือว่าการช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่ได้มองตัวเรานะครับพยายามนะครับวางแผนการใช้จ่ายเนี่ยให้รอบคอบนะครับแล้วก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไว้สำหรับเก็บออมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าใช้หมดอย่างเดียวเนี่ยถึงเวลาที่เราต้องใช้เงินก้อนใหญ่เนี่ยเราอาจจะลำบากได้นะครับส่วนดวงด้านความรักนะครับคนโสดนะครับจะมีเกณฑ์พบเจอคนที่น่าสนใจจากงานหรือการเข้าสังคมนะครับแต่คุณต้องใช้เวลาการเรียนรู้แล้วก็พิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจคบกันจริงๆนะครับส่วนท่านไหนที่มีคู่นะครับความรักในเดือนนี้ต้องการความเข้าใจแล้วก็ต้องการความอดทนมากๆเลยนะครับอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนะครับหรือการเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่หากคุณพูดนะครับหรือว่าสื่อสารด้วยความจริงใจเนี่ยปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลายได้นะครับความรักจริงๆความรักเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากนะครับก็แค่ต้องการให้อีกคนเนี่ยเข้าใจเรานะครับต้องการให้อีกคนเนี่ยใส่ใจเรานะครับใส่ใจดูแล take care นะครับก็แค่นั้นเองนะครับแต่บางทีเนี่ยนะครับบางทีเราก็อาจจะมองข้ามเหมือนกันว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยเราก็รักเขาแหละนะครับแต่การแสดงออกเนี่ยเขาไม่สามารถสัมผัสได้นะครับมันก็คิดได้ใช่ไหมครับอีกคนก็คิดได้ว่าคุณน่าจะไม่ได้แบบรู้สึกดีหรือว่ารักเขามากจริงๆหรอกนะครับเพราะฉะนั้นการแสดงออกนะครับก็สำคัญเหมือนกันนะครับบางทีเราจะแสดงออกจากคำพูดอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เนาะการกระทำสำคัญกว่าคำพูดเสมอนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไปด้วยส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับ โดยรวมเนี่ยนะครับสุขภาพยังไม่ค่อยดีนะครับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็อยากให้ระวังในเรื่องของอาหารการกินนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารหรือว่าการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะครับสิ่งที่ผมอยากจะเตือนเลยก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการทำงานหนักจนเกินไปนะครับเข้าใจว่าเรามีความมุ่งมั่นนะครับแต่เราต้อง balance เกี่ยวกับสุขภาพเราด้วยนะครับถ้าเราทำอะไรหนักเกินไปเนี่ยนะครับอาจจะส่งผลระยะยาวนะครับในสุขภาพของคุณได้นะครับแบ่งเวลามาออกกำลังกายเบาๆนะครับเป็นการโยคะหรือว่าเดินนะครับทำสมาธิฝึกหายใจลึกๆนะครับเพื่อผ่อนคลายความเครียดนะครับก็จะดีมากๆนะครับโชคลาภในเดือนนี้นะครับ ถือว่าโดดเด่นเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะโชคลาภเกี่ยวกับการทำงานนะครับความพยายามของคุณไม่สูญเปล่าแน่นอนครับในเดือนนี้ความพยายามเนี่ยจะส่งผลดีต่อคุณนะครับคุณอาจจะได้รับโอกาสพิเศษจากผู้ใหญ่นะครับหรือหัวหน้างานนะครับส่วนโชคลาภด้านอื่นๆเนี่ยก็มีให้หอมปากหอมคอนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับส่วนเลขนำโชคของคุณเนี่ยจะเป็นเลข2เลข5เลข8นะครับวันที่นำโชคมักจะเกิดโชคลาภจะเป็นวันที่ 15 และ 27 กุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับเสริมดวงนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภกันดีกว่านะครับ ผมฝากไว้แค่ 2 เรื่องนะครับ เรื่องที่1เนี่ยผมอยากให้คุณทำบุญกับเด็กกำพร้าหรือผู้ยากไร้นะครับ เพื่อเสริมดวงการเงินและการงานให้เด่นให้ปังยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เรื่องที่2เนี่ยนะครับก็ลองพกเครื่องรางของขลังนะครับ ที่คุณเคารพศรัทธานะครับ อย่างเช่นหินมงคลนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกศรัทธานะครับ เพื่อเสริมความรักแล้วก็เสริมในเรื่องของ ความรอบคอบ เสริมในเรื่องของการตัดสินใจนะครับ แต่การที่เรานะครับจะทำบุญจะพกเครื่องรางของขลังอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เราต้องย้อนนะครับกลับไปดูแลคนในครอบครัวเราให้ดีก่อนนะครับ เช่นดูแลคุณพ่อคุณแม่บิดามารดานะครับ ให้ท่านกินอิ่มนอนหลับมีความสุข happy ending นะครับ เสร็จแล้วพรใดๆที่ท่านจะขอท่านจะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เครื่องรางอะไรต่างๆเนี่ยต้อง สู้ อันแรกไม่ได้นะครับ ก็คือพร จากพ่อแม่นะครับ พรนี้คือเป็นพรที่ประเสริฐที่สุดนะครับ พอครบจบตามที่ผมแนะนำแล้วนะครับ ค่อยแบ่งปันนะครับ หรือว่าขอพรทำบุญตามสถานที่ต่างๆ ที่ท่านเคารพนับถือท่านศรัทธาเนี่ยนะครับ บุญอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ จะหนุนดวงจะหนุนนำให้ท่านรวย ให้ท่านเฮงให้ท่านดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกจะตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นะครับ โดยภาพรวมผมขอสรุปเลยว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ เป็นเดือนที่ชาวราศีพฤษภเนี่ยจะได้รับความก้าวหน้าในหลายๆด้านนะครับ โดยเฉพาะการงานการเงินนะครับ หากคุณมีความรอบคอบและใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่อง โอกาสที่ดีนะครับจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะครับ ผมอยากให้คุณมั่นใจในตัวเองนะครับ แล้วใช้ความอดทนและความตั้งใจที่คุณมีอยู่เนี่ยนะครับ ใส่ให้เกินร้อย คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเนี่ยให้ดีขึ้นได้ในเดือนนี้แน่นอนนะครับและสุดท้ายนี้ครับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่ทุกคนทุกท่านเคารพนับถือครับอำนวยอวยชัยอวยพรครับให้คุณประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน3วัน7วันนะครับที่สำคัญครับผมขอให้คุณและครอบครัวมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับอย่าเจ็บอย่าจนขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ